I'm a rock star. Been on a mission, but they call me catch and kill.
อ๋อ ครับพี่ เอาเลยเหรอเอาเลยนะมา และนี่นะครับก็คือ soundbar พาดบ่าในตำนาน Jabees Vibe มาแล้วครับทุกคนนี่ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับเจ้าตัวนี้เลยครับผมเป็นลำโพงที่เอาไว้คล้องคอฟังเพลงนะครับแล้วก็สามารถใช้งานได้หลากหลาย activity นะครับไม่ว่าจะเป็นฟังเพลงดูหนังเล่นเกมคือครบเครื่องแล้วนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับผมมาดูกันก่อนว่าเจ้า Jabees Vibe ตัวนี้นะครับผมมีความโดดเด่นอะไรยังไงบ้างนะครับสังเกตเลยนะครับว่า รูปร่างของเขานะครับจะมีความคล้ายๆกับบูมเมอแรงเลยนะครับผมสามารถ <laughs> โยนไปได้แต่ไม่โยนดีกว่านะครับ Jabees Vibe นะครับก็จะมี ลำโพงอยู่ 2 ฝั่งนะครับอันนี้จะมี transducer เป็นตัวลำโพง full range นะครับจำนวน 2 ตัวแล้วก็มี passive radiator 2 ตัวเหมือนกันนะผมอยู่ข้างละฝั่งนั่นเองนะฮะแล้วก็พวกการควบคุมต่างๆนะครับก็จะมีปุ่มมาให้ 3 ปุ่มนะครับเป็นปุ่ม Master Control นะครับผมตรงกลางแล้วก็มีเพิ่มลด volume นะครับผมอันนี้ก็สามารถใช้งานได้ง่ายๆเลยนะฮะ แล้วก็อีกอย่างก็คือเราจะมีตัว ช่องชาร์จแบตนะครับตรงนี้เป็นช่อง Type C นั่นเองนะฮะแล้วก็เวลาเราใช้งานนะครับสวมอย่างนี้เลยง่ายมากครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่าใส่นานๆเนี่ยนะครับจะมีปัญหาเรื่องแบบน้ำหนักหรือเปล่าครับผมว่าหรือว่าขยับตัวไม่คล่องตัวหรือเปล่านะครับก็ขอบอกไว้เลยว่าตัว Jabees Vibe นะครับน้ำหนักเพียง 0.2 กิโลกว่าๆเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าเบามากๆนะครับผมทดลองใส่ใช้งานไปประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงนะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนนะครับก็ได้ทุกอิริยาบถเลยนะครับสามารถใช้งานเจ้า Jabees Vibe ได้อย่างสะดวกสบายนะครับยิ่งเวลาเรา นอนเล่นนะครับผมส่วนที่พาดคออยู่นะครับก็จะตกลงไปบนเตียงนะครับแล้วก็ทำให้เราไม่ต้องรองรับน้ำหนักเวลาใช้งานบนเตียงนะครับ ส่วนตัวผมแล้วนะครับสำหรับการใช้งานเจ้า Jabees Vibe นะครับก็ถือว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะฮะเรื่องคุณภาพเสียงของเขานะครับก็ให้เสียงกลางนะครับผมที่โดดเด่นมีความอิ่มชัดนะครับไม่แข็งไม่บาดหูนะครับผมแล้วก็เสียงแหลมของเขานะครับก็จะมีความ smooth นะครับผมแล้วก็เสียงเบสของเขานะครับก็จะให้หัวโน้ตที่กำลังดีโอเคนะครับแล้วก็มีมวลเบสประมาณนึงนะครับแล้วก็สิ่งที่เรียกว่าโดดเด่นที่สุดนะครับสำหรับเรื่องเสียงของเขาก็คือการให้ Stereo Image ที่เรียกว่ามีความ immersive มากๆเลยนะครับถึงแม้จะไม่ได้เป็นระบบแบบ Immersive Audio จริงๆนะครับแต่ว่า Stereo ของเขานะครับก็ให้การกระจายเสียงที่เรียกว่าขึ้นมาสู่ใบหูของเรานะครับทำให้การรับรู้ของเรานะครับก็จะแตกต่างจากการฟังลำโพงที่ตั้งอยู่ข้างหน้าเรานะครับผมก็ทำให้เรารู้สึกถึงความเป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวาได้อย่างเต็มอิ่มอรรถรสมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างเพลงเมื่อกี้ที่ผมฟังก็เป็นเพลง Rockstar ของลิซ่านะครับที่เขาทำการเล่น hi-hat นะผมสลับซ้ายขวานะครับก็ฟังดูดีมีมิตินะครับมากๆเลยแล้วก็เวลาเราไปใช้งานเล่นเกมนะครับก็จะได้ยินเสียง ค่อนข้างโอบล้อมนะผมทำให้เรารู้สึกว่าได้เข้าไปอยู่ในเกมนะฮะก็พวก image อะไรต่างๆนะครับก็จะใกล้เคียงกับเวลาเราใส่หูฟังนะครับผมครอบหูหรือว่าใส่ in ear นะครับก็จะมีความรู้สึกความเป็นสเตอริโอนะครับในรูปแบบที่คล้ายๆกันนะฮะและอีกอย่างที่ผมชอบเลยก็คือเรื่องของราคานะครับที่เขาทำออกมาได้เรียกว่าย่อมเยามากๆนะครับไม่แพงเลยนะครับสำหรับ คุณภาพของเจ้า Jabees Vibe นะครับบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาน่าโดนมากๆเลย แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับก็จะมีในส่วนของการดูหนังนะครับเสียง dubbing นะครับหรือว่าเสียงพากย์เสียงพูดของนักแสดงนะครับ อันนี้ก็ทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเขาให้เสียงกลางที่อิ่มชัดนุ่มนวลนะครับผมไม่แข็งกระด้างนะครับ แล้วก็ในพวกเสียง sound effect ของหนังซีรีส์ที่เราดูอยู่นะครับ ก็จะมีทั้งพวกเสียงระเบิดนะครับผมโยนระเบิด หรือว่าเสียงเครื่องบินบินผ่านนะฮะเสียงพวกขับรถเร็วๆนะครับ วิ่งจากฝั่งซ้ายไปฝั่งขวานะครับอันนี้ก็รู้สึกว่าเราได้อินกับหนังมากยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อเสียงมันพัดผ่านจากฝั่งซ้ายไปฝั่งขวาหรือฝั่งขวามาฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็จะมีบางเรื่องนะครับที่เจ้า Jabees Vibe นี่นะครับก็อาจจะมีข้อจำกัดอยู่เล็กน้อยนะครับ เพราะว่าตัว Jabees Vibe นะครับถ้าเราเอาไปใช้งาน outdoor นะครับภายนอกก็อาจจะมีเสียงเล็ดลอดออกไปบ้างนะครับ ตัว transducer ของเขานะครับไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกับใบหูของเรานะครับทำให้การกระจายเสียงนะครับ ก็จะออกรอบๆเราสักประมาณเมตรหนึ่งนะครับอาจจะได้ยินเสียงนะครับผมจะมีในเรื่องของการใช้งานแบบเอาไปออกกำลังกายนะครับ อันนี้ก็จะไม่ได้แนะนำนะครับ เพราะว่าตัวนี้ไม่ได้รองรับมาตรฐาน IP ส่วนสเปคของเจ้า Jabees Vibe ตัวนี้นะครับผมก็เป็นอย่างที่บอกไปนะครับ เป็นระบบ Stereo 2.0 นะครับผมแล้วก็มีกำลังขับอยู่ที่ 6 วัตต์นะฮะส่วนแบตเตอรี่ที่เขาให้มานะผมก็ใช้งานได้ต่อเนื่องนะครับ 8 ชั่วโมงนะครับ ถ้าเราเปิด volume ที่ 50% นะฮะแล้วก็สำหรับการชาร์จแบตให้เต็มเพื่อไปใช้งานนะครับ ก็จะอยู่ที่ 2 ชั่วโมงนั่นเองนะครับ จาก 0 ถึง 100%แล้วก็ยังมีเรื่องของการเชื่อมต่อ bluetooth นะครับ ตัวนี้จะใช้เป็นรุ่น 5.0 นะฮะก็เรื่องความหน่วงอะไรนะครับ ก็จะหมดกังวลไปได้เลยนะครับ ตั้งแต่รุ่น 5.0 ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ในเรื่องของน้ำหนักนะครับ ตัวนี้จะหนักอยู่ที่ 0.24 กิโลกรัมนะครับ ก็เบาๆเลยครับ สามารถพกพาได้อย่างง่ายดายนะครับ ผมสวมใส่คอนานๆ ไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็เสริมจากที่กล่าวไปข้างต้นนะครับ ว่าตัวนี้มีลำโพง Full Range นะครับกับ Passive Radiator นะครับ เจ้าดอก Full Range นะครับก็จะมีขนาดอยู่ที่ 33มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ Passive Radiator นะครับก็จะมีขนาดอยู่ที่ 20มิลลิเมตรนะครับ และสุดท้ายนะครับผมสำหรับ Jabees Vibe นะครับ ตัวนี้ก็จะมี built-in microphone มาให้อีกด้วยนะครับ เราสามารถพูดคุยโทรศัพท์นะครับ แล้วก็ใช้ประชุมสายประชุม online กันก็ได้นะครับ ผมสามารถใช้งานได้อย่างสะดวกสบายนะผมเสียงคมชัดนะฮะแล้วก็ทั้งเสียงไมค์แล้วก็เสียงลำโพงของเขานะครับ ก็เรียกว่าทำได้ดีมากๆเลยสำหรับเสียงกลางนะครับ ก็อันนี้ที่ชอบเป็นส่วนตัวสำหรับผมนะครับ ก็คือเรื่องเสียงกลางนะฮะเสียงกลางอิ่มชัด แล้วก็เรื่องของ Stereo Image นะครับ เรียกว่าทำได้ดีแบบสุดๆเลยสำหรับ Jabees Vibe ที่ราคาคือประหยัดมากๆนะครับผมก็ขอแนะนำเลยครับสำหรับใครที่จะหา gadget ที่เรียกว่า ล้ำยุคนะครับผมแต่ว่าราคาไม่แรงนะครับผมก็ขอแนะนำ Jabees Vibe ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกท่านด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับผมก็เข้ามาจัดกันได้ที่ร้านมั่นคง gadget นะครับผมเข้ามาช็อปกันที่เว็บไซต์ของร้าน แล้วก็ทุกๆช่องทางแพลตฟอร์ม online กันได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าอยากทดลองฟังนะครับ ก็เชิญมาได้เลยที่ร้านมั่นคงออดิโอคาเฟ่สเตเดียมวันนะครับ